และแล้วเทศกาล Windblume ก็มาถึง เทศกาลนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เชิญรับชมกันได้ครับ สวัสดีครับ ผมมาติโม host ของคุณที่จะพาออกเที่ยวชมเทศกาล Windblume โดยก่อนที่เราจะเข้าร่วมเทศกาลนี้ได้ เราจะต้องทำ quest สั้นๆก่อน ที่จะนำพาตัวเรานั้นเข้าสู่เทศกาลในครั้งนี้ โดยเทศกาลในครั้งนี้จะมีอยู่ สาม ส่วนหลักๆนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ส่วนเนื้อเรื่อง สอง กิจกรรมท้าทายมินิเกม สาม อย่าง และ สาม สุดท้าย Dungeon Fall Guy ซึ่งทั้ง สาม ส่วนนี้ผู้เล่นจะสามารถเล่นได้ทั้งหมด แต่จะยังไม่ใช่ระดับที่ลึกสุดทันที จะต้องรอตัวเกมเปิดให้เล่นเป็นส่วนๆก่อน ซึ่งเวลาที่ผู้เล่นจะสามารถเล่นได้ทุกส่วนของเนื้อหาของกิจกรรมครั้งนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มีนานู่น โดยส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของเนื้อเรื่อง quest ของกิจกรรม ก็จะมีส่วนย่อยเป็นการช่วยผู้คนในเมือง และเนื้อหาหลักจะอยู่ที่ Venti ในช่วงเทศกาลนี้ เขาจะออกหาเงิน ด้วยความที่เขาเป็นนักกวี เขาเลยคิดวิธีการหาเงินด้วยการเปิดคอร์สบทกวีที่เกี่ยวกับความรัก ซึ่งเป็นที่นิยมมากในเทศกาลในครั้งนี้ และเราที่มาได้โอกาสพอดี ก็จึงมารับหน้าที่เป็นเบสของ Venti ในเทศกาลครั้งนี้ ถ้าเกิดว่าเนื้อหาของกิจกรรมนี้ออกมาครบหมดแล้ว ก็อาจจะมีสรุปเนื้อหาของเทศกาลในครั้งนี้นะครับ ก็รอติดตามดูกัน ในส่วนที่สองก็จะเป็นกิจกรรมท้าทายมินิเกม ตอนนี้ก็จะมี สาม อย่างให้เล่น นั่นคือ หนึ่ง บทเพลงของวายุ ก็จะเป็นกิจกรรมเกม rhythm ที่ต้องกดตามจังหวะ โดยเริ่มจากง่าย ปานกลางไปถึงยาก สำหรับตรงนี้ trick ที่ผมจะแนะนำก็คือ ถ้าเกิดใครมีปัญหากับการเล่นมินิเกมนี้รู้สึกว่ามันแปลก ซึ่งผมก็คิดว่ามันแปลกๆอยู่นิดนึง ตรงที่เราต้องกดตัวโน้ตก่อนที่เสียงโน้ตนั้นจะเกิดขึ้น และมันเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานมาก และถ้าเกิดว่าโน้ตนั้นดังไปแล้วเรากดช้าแม้แต่นิดเดียว โน้ตนั้นก็จะล้มเหลวทันที คือเกม rhythm ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสามารถกดก่อนโน้ตได้ หรือไม่ก็ช้ากว่านิดนึง เราจะคร่อมได้อย่างละนิด แต่เกนชินนี่คือเราสามารถกดก่อนเสียงโน้ตจะมาได้นานมาก สำหรับวิธีการแก้ปัญหาของผม ผมก็จะถอดหูฟังเล่น เพื่อจะได้ไม่ต้องฟังเสียงกับภาพที่ไม่ค่อย sync กันเท่าไหร่ และมาโฟกัสที่ภาพอย่างเดียว จะได้ไม่เกิดความสับสน วิธีนี้อาจจะได้ผลกับผมคนเดียวนะครับ แต่ยังไงก็ถ้าเกิดเจอปัญหาก็ลองใช้วิธีแก้แบบนี้ดูได้นะครับ ต่อมามินิเกมตัวถัดไปก็จะเป็นดอกไม้ในเวหา และลูกโป่งหรรษา ซึ่งมินิเกมสองตัวนี้เราสามารถเล่นพร้อมกันกับเพื่อนได้ โดยลูกโป่งหรรษานั้นเราจะต้องทำลายลูกโป่ง ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีกันอยู่ก็จะทำให้เกมนี้ง่ายขึ้นนิดนึง เพราะว่าจะมีบางช่วงที่ลูกโป่งมันกระจุกกัน ถ้าเกิดเรายิงนัดเดียว และ skill ของกันยูที่สามารถยิงแล้วธนูกระจายได้ก็จะทำให้ได้แต้มเยอะ โดยสีของลูกโป่งก็จะมีความหมายดังนี้ครับ สีเขียวจะได้คะแนนปกติ และจะมีกันอยู่มากให้เราได้ยิง สีส้มจะได้คะแนนมาก แต่ว่าจะหายากและจะเป็นเป้าที่ค่อนข้างยิงยาก และต่อมาสีส้มที่เป็นรูปลูกระเบิดของครี อันนี้จะทำลายลูกโป่งรอบๆข้าง ทำให้เราใช้ประโยชน์จากตรงนี้ในการทำแต้มให้เร็วขึ้นได้ และสุดท้ายลูกโป่งสีแดงที่เป็นลูกระเบิดของคี อันนี้ถ้าเกิดเรายิงมันจะหักแต้มของเรา และดูเหมือนว่าการเล่นพร้อมกันกับเพื่อนนั้น ก็จะเป็นการแย่งแต้มกันเองเสียมากกว่า เพราะฉะนั้นจะแนะนำว่าให้เล่นคนเดียวและอดทนกับการเล็งที่แกน x แกน y มันไม่เท่ากัน ส่วนมินิเกมสุดท้าย ดอกไม้ในเวหา จะเป็นมินิเกมที่จะวาร์ปเราขึ้นที่สูง และล่อนลงมาเก็บดอกไม้เหล่านั้น โดยจะมีสีเขียวที่จะให้แต้มปกติมีอยู่มากให้เก็บ สีส้มจะให้แต้มมากหน่อย แต่ว่าก็จะมีอยู่ไม่มาก และสุดท้ายก็จะเป็นมงกุฎเส้นชัยที่จะให้แต้มเยอะสุด แต่ว่ามีอยู่อันเดียว ก็เพราะมันเป็นมงกุฎเส้นชัย ตรงนี้อาจจะต้องแข่งกับเวลาหน่อย แต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้น และลูกโป่งที่เป็นลูกโป่งฝุ่นสีน้ำตาล ต่อให้โดนไปก็แค่หน้าจอเปื้อนนิดหน่อย แถมไม่หักแต้มด้วย จะโดนไปก็ไม่เป็นไรหรอก โดยสามมินิเกมนี้เราจะได้รางวัลจากการเล่นตามระดับความยากและแต้มที่เราได้ในแต่ละมินิเกม และระดับความยากกับแต้มที่เราทำได้นั้นก็จะปลดล็อกเป็นตั๋ว ปลดล็อกแล้วปลดล็อกเลย ไม่สามารถได้ตั๋วซ้ำ ซึ่งของรางวัลก็จะมีดังนี้ครับ แน่นอนว่าของรางวัลที่น่าสนใจก็จะมีมงกุฎที่สามารถใช้อัพพรสวรรค์ของตัวละครได้ และอีกสองไอเทมที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นลูกโป่งซ้อมยิงกับเครื่องดนตรี แต่สองอันนี้เราจะสามารถแลกได้ก็ต่อเมื่อเล่นมินิเกมแบบธรรมดาให้ครบทุกด่านก่อนถึงจะแลกได้ นั่นก็คือต้องรอให้ถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก่อน ที่มันจะปลดล็อกให้ครบทุกด่านแล้ว และเราก็ต้องเล่นแบบธรรมดาให้ผ่าน เพื่อที่จะสามารถซื้อของสองชิ้นนี้ได้ และในส่วนสุดท้าย Dungeon Fall Guy ดันนี้จะเป็นดันที่เราต้องสู้กับบอส ซึ่งความพิเศษของดันนี้ก็คือก่อนที่เราจะได้เข้าสู้กับบอสนั้น เราจำเป็นต้องเล่นมินิเกมสามมินิเกมก่อน และถ้าเกิดว่าเล่นมินิเกมได้ดีมากพอ เราก็จะได้รับ buff เพิ่มมากสูงสุดถึงสามอย่างในการสู้กับบอส ดันนี้เราสามารถเล่นพร้อมกันกับเพื่อนได้ แต่ว่าเนาะ ถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนมันก็สนุกดี แต่ก็จะทำให้เลือดของบอสมากขึ้นด้วย ในการเล่นจบแต่ละครั้งเราก็จะได้ตั๋วที่เป็นค่าเงินอีกแบบ ดันนี้สามารถเล่นซ้ำได้เรื่อยๆ แต่ว่าตั๋วนั้นจะมีจำกัด ซึ่งตั๋วเหล่านี้ก็สามารถแลกของได้ดังนี้ครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คงเป็นธนูสี่ดาวที่สามารถขัดได้สูงสุดถึงห้าเลย แต่ว่าธนูนี้เหมาะกับใคร อืม อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าธนูในกิจกรรมนี้ก็เหมือนครั้งที่แล้วที่เราสามารถอัปเกรดอาวุธชิ้นนี้คูณ หนึ่งจุดห้า เท่า เฉพาะช่วงเวลากิจกรรมนี้ ก็นี่แหละครับ คงเป็นทั้งหมดของกิจกรรม Windblume เป็นยังไงกันบ้างครับ มีใครชอบมินิเกมตัวไหนบ้าง สำหรับผมอยากให้มีการปรับปรุงมากเลยในส่วนของ rhythm game เอาล่ะ ถ้าเกิดชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผม กดติดตามเพื่อรอรับข่าวสารเพิ่มเติม สำหรับผมวันนี้มาติโมกับ WagonZ Studio ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ